给些吃没个呢。
อ๋อ พี่พี่เข้าใจที่มาที่ไปของน้องละ วันนี้เราได้รู้ความจริงแล้วก็คือน้องซาไกไม่เคยบอกเรามาก่อน นี่ยังไม่ออกลายหรือเปล่าน้องอะ พี่โจ้ยโอ้พี่ออกลายละ คุณลุงแก
我装。
อ๋อ คุณลุงบอกว่าพ่อแม่น้องของซาไกมายืนดูฝั่งนู้นทุกคนคุณลุงทำ สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยและที่ทุกคนทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังไม่ต้องสงสัยนะทุกคนนะไม่ต้องตกใจ เป็นน้องอ่าที่เป็นคนป่าโดดเดี่ยวควะ พี่ยังเชอยังเชอ ทุกคนผมถามว่าจะให้อาหารปลาบอกว่าไม่ให้ไม่ให้แค่นั่งอยู่ข้างบ่อปลาน้องชอบนะชอบดูแลปลาขึ้นมาต่อน้ำข้างบนทุกคนนะก็วันนี้ผมจะอัปเดตอ่าเรื่องของน้อง ที่เป็นคนป่าโดดเดี่ยวหรือว่าน้องซาไกคนนี้นะทุกคนนะจะมาแจ้งให้พี่รู้แล้วก็เรื่องของคุณลุงเลี้ยงผีซึ่งตอนนี้ผมพาคุณลุงเลี้ยงผีขึ้นมาที่ไร่แล้วทุกคนนะแกเริ่มจะเดินไหวเคลื่อนตัวได้แล้วก็ตอนนี้แกขึ้นมานั่งสมาธิแถวไร่ข้างบนเดี๋ยวจะพาพี่ทุกคนไปดูพร้อมกันแล้วก็ ผมจะพาน้องซาไกไปหาท่าน ลุงเลี้ยงผีด้วยทุกคนนะเพื่อลุงเลี้ยงผีจะ ช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมได้หรือว่าจะ ยังไงอะ มีข้อแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆให้ผม ดูแลน้องทีทุกคนนะ ไปให้พี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้ทีทุกคน ถ้าพร้อมแล้วจะพาพี่ทุกคนเดิน เลาะตามไล่ขึ้นไปนะไปหาลุงเลี้ยงผีที่ กระต๊อบข้างบนหรือเปล่าจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอาจจะอยู่ข้างบนแต่อาจจะเป็นที่อื่นหรือเปล่าไปไปดูกันทุกคนคว้าเดียคว้าดิไม่ต้อง ไปทุกคนคว้าไม่ต้องก็สกายลงมาไม่ต้อง ผมให้ใส่เสื้อผ้าของพ่อทุกคนนะเสื้อพ่อกางเกงพ่อรองเท้าของพ่อทุกคนเพราะน้องไม่มีเสื้อผ้ามาทุกคนไป ไปหาลุงน้ำขี่กันพี่พี่ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังพาน้องเดินขึ้นไปนะ เดี๋ยวเดินตามไล่ไปแล้วก็ให้น้องดูบรรยากาศในไร่ด้วยทุกคนนะจะเดินไปที่ คุณลุงเลี้ยงผี ใช้ที่ นั่งสมาธิเป็นที่พักต่างๆของลุงนะทุกคนนะซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้คุณลุงจะอยู่ ที่กระต๊อบที่เราสร้างไว้ให้หรือเปล่านะทุกคนนะ อาจจะไปนั่งสมาธิหรือว่าไปทำพิธีตรงไหนสักที่หนึ่ง ในไร่พี่ไป นี่ก็เดินตามไร่พ่อเยอะสกายเยอะ น้องก็เดินตามผมมาทุกคนน้อง เริ่มไม่ค่อยตื่นกลัวหรือว่าไม่ค่อยผวากับเหตุการณ์ที่เจอ ครั้งที่แล้วแล้วทุกคนนะซึ่งผม เรียนคือเนาะมังโจ มังโจแล้วโอเคเยอะเยอะนะ
你说嘞？
นี่คือมังโจแล้วเกเยอะทุกคนน้องถามว่าจะไปไหนบอกว่าจะไปหาคุณลุงที่เป็น อาอาจารย์ที่คอยช่วยเหลือผมผมบอกอย่างนี้ทุกคนนะ คอยเยอะแล้วพะ
你叫过来。
ไปทุกคนผมขอพาน้องเดินไปก่อนนะไปพบกันที่นู่นเลยทุกคนไป ทุกคน ผมไปหาคุณลุงที่กระต๊อบมาไม่เจอนะพี่นะ แต่ผมไม่ถ่ายให้ดูผมก็เลยออกมาหา ฝั่งนี้จะไปฝั่งที่ไปหาคุณลุงที่ เคยไปนั่งสมาธิตรงนั้นทุกคนไม่รู้จะอยู่ที่เดิมหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองไปดูทุกคนควาลีควะ โอเค ว้าตั้งผืออยู่โบ๊ะแหละ เพราะว่าผมจะอัปเดตให้พี่ทุกคนได้เห็นพร้อมกันว่าคุณลุงกับน้อง อาการเริ่มดีขึ้นคุณลุงก็เริ่มเดินได้อะไรได้ผมเอายาให้พี่ เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี ส่งมาพี่ เอฟ ซี ส่งมาให้ให้ลุงกินยาที่ส่งมา อาการก็เริ่มดีขึ้นทุกคนแล้วคุณลุงแกก็ดูแลตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองด้วยทุกคน ไปดูจุดที่คุณลุงเคยนั่งสมาธิก่อน ว่าอยู่หรือเปล่าคว้าเก๊คว้า มากายเดินมา เย่เย่โจกับพ่ออยู่เดี๋ยวโอ้ยใหญ่ฮันละ อยู่กับพ่ออยู่ สปอร์ตไทยคว้า ผมก็ขอชุด พ่อผมมานะให้น้องใส่ เออไม่อยู่ทุกคนคุณลุงไม่อยู่นะ นี่ถือว่าได้โอกาสพาน้องเดิน ชมไร่ด้วยนะทุกคน ก็พาน้องอาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้วพี่ มังโจไม่อยู่ทุกคนคุณลุงไม่อยู่นี่นะ แล้วไปไหนอะ เออมังโจ พาน้องอาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ค่อนข้างจะสะอาดสะอ้านขึ้นนะ
呃，过来，
มึงโจเอ้ยมึงโจอยู่เอ้ย
我就过来，
ใหญ่เลยเขาเลย
我就要要要要没他说的呢。
คนคุณลุงไม่อยู่อย่างนี้ทุกคนไม่รู้ว่า ไปนั่งตรงไหนกระต๊อบก็ไม่อยู่นะ ลองไปหาข้างหน้านิดนึงอาจจะอยู่ที่อื่นหรือเปล่า เพราะว่ามีจะพา
ลุง
น้องมาหาคุณลุงมากแล้วก็เลย
เลยลุงเลยลุง เลยลุง
เลย
เลยลุง
เออไม่รู้ นั่นแหละ ไม่ขายนะขายเบิ้ลขายกินเนี่ย รออะไร
เลยลุง เลยเลยเลย
ไลโซ่ เลย เลย น้องน้องเห็นกับเราน้องตกใจว่าเลยเลยเลยทุกคนนะเมื่อกี้ผมก็ฟังภาษาน้องไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะว่าน้องเป็น กะเหรี่ยงแบบแท้ๆทุกคน ป้าเรียนขึ้นมันยกละ เฮ้ พอเก้ ผมจะไม่หาคุณลุงอีก
เลยเลยลุงเลย
ข้างหน้า คุณลุงไปไหน มังโจ เออมังโจ ตรงนี้ มังโจ ตรงนั้นก็ไม่อยู่ทุกคน คว้าเกี่ยวคว้า เอ๊ะคุณลุงโจ อยากจะพามาอัปเดต ให้พี่ได้เห็นทุกคนนะว่าคุณลุงดีขึ้นจริงนะไม่ได้เราไม่ได้โกหกหรือไม่ได้ สร้างเรื่องขึ้นมา เนี่ยคุณลุงก็ไม่อยู่อย่างนี้ทุกคน เออมึงโจ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเดินตามหาคุณลุงก่อนถ้าเจอไงผมจะถ่ายพี่ดูอีกครั้งหนึ่งคนนะ ผมต้นกับกับน้องต้นเฮ้ยน้องซาไก ไปตามหาคุณลุงก่อนทุกคนคว้านี่นั่นคือมึงโจเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโจอ่ะ
เออ
เดี๋ยวผมบอกน้องว่าเดี๋ยวไปตามหาคุณลุงกันทุกคน
ขอบคุณโจ
โอเคทุกคน เดินวนตั้งนานทุกคนคุณลุงนั่งอยู่นี่พี่เราไม่ทันได้เห็นนะ อยู่ใต้โขดหินตรงนี้ทุกคน เออมึงโจ ข้อเก๊กว่า นี่พี่ จะนั่งรังหินอย่างนี้ผมหาไม่เจอผมมองไม่เห็นนะทุกคนเดินผ่านไปไปคอทางเลยทุกคนนะ เมื่อกี้เจอดอกลีลาวดีมาสวยมากเลยพี่ ควายน้ำหมากก็ที่ใหญ่อยู่ ให้น้องดมดูนะ
C S S S
น้ำหมากเนี่ยน้ำหมากอยู่
那
น้ำหมากอะ ไปทุกคนผมเจอคุณลุงแล้วมึงโจ
那呃
ทุกคนนี่คุณลุงก็เริ่มดีแล้วแกก่อไฟเพื่อไล่แมลงแมลงอะอาจจะไม่ใช่แค่ยุงแต่เป็นพวกแมงวงแมงวันแกไล่ไปทุกคนนะ
就那是苦哎。
มึงโจสวัสดีครับ
嗯，
สวัสดีครับมึงโจกี่เท่ายังมึงโจ
能讲。
คือเมื่อเช้าเออเล็กก็พาคุณลุงขึ้นมาส่งที่นี่แล้วก็เล็กก็ไปทำงานต่อช่วยงานที่บ้านที่ไร่ต่อ ผมก็เลยขึ้นมาเยี่ยมคุณลุงแล้วก็พา โอกาสดีมากที่ได้พาน้องซาไก
要应该够一下，
อะไรมึงโจ อะไรมึงโจ
要水力量一多，要够你加固。
อ๋อคุณลุงบอกว่าเจอแล้วที่เราเดินผ่านไปแต่ว่าคุณลุงเขาไม่อยากจะเรียก มึงโจเอ้ยเออน้องซาไกว่า
了。
เดี๋ยวนี่ชื่อน้องเนาะเดี๋ยวชื่อน้องเบาๆมึงโจนะมึงโจดูสิยาจะคว้าอยู่ยัง ข้างๆคุณลุงละ
过来，举个例。
เดี๋ยวผมไปเข้าไปถามคุณลุงว่าเป็นไงบ้างเรื่องอาการแล้วจะคอยอัปเดต
你可以呢。
จะอัปเดตให้พี่ดูด้วยครับไป มึงโจอย่ามาจ้องหน่อยที่ก็เพิ่มมันซื้อยาซะวันเนอเอ่อกี่ท่อยาก็เนอเชื่อจะดียามึงโจ
用用呢？
พอแกเอ่อพอเราอยู่เนอะที่เป็นห่วงก็ที่มันซื้อยาภาษา ยอมึงโจ เก่าจะดียามึงโจ
搞了这这，
อ๋อยังมีไอบ้างเล็กน้อยทุกคนแต่ว่า
有有有有不？
อาการแกเริ่มดีขึ้นทุกคนแกบอกนะ
不就是不来。
เออยอยอลี ดอลลาร์มันก็โอ้ละก็ละมึงโจ ฮัลโหลโอ้ละก็ยันเนี่ยยันเนี่ยได้ละอยู่นะเพราะว่า ผมบอกลุงว่าผมยังไม่เชื่อเท่าไหร่นะที่น้องเขาอยู่คนเดียวผมบอกคุณลุงเนี่ย
没
นี่มันจนนี้อ่ะ
没我都不够。
คุณลุงคุณลุงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าคุณลุงก็
老了，
ลุงเจอน้องเป็นครั้งแรก
有了，有到了，两老有了给。
有有了个了。
น้องก็ยืนยันคำเดิมว่าอยู่คนเดียวทุกคนนะ
有的有苏有苏给。
有要那做呢，那做给，全部晓得呢，就是又要，
อ๋อเหรอมึงจะเสียเหรอ
有了。
มึงจะหมังจังที่อายุเหรอมึงจะเราจะพวกโจสานะเนาะอันนั้นเดียเชื่อเดียแล้วมึงจะสานะ
这这这，他们水不能不能全部收的。
คุณลุงบอกว่ายังมีเจ็บๆบ้างเล็กน้อยทุกคนนะแถวหน้าอกยังมีแบบว่าไอนะเจ็บบางทีแล้วก็คุณลุงบอกว่าตราบใดที่ไอหมอผีพม่ายังไม่ตายหรือว่ายังไม่จบชีวิตมันอะคุณลุงก็จะมีอาการแบบมามาหายหายอย่างนี้ทุกคนนะเฮ้ยมันสื่อทุกอย่างทุกคน
มูอพอโอละเอ
โอ้โห
You die mo you mo po.
โอ ละเอ โอ
ซื้อแล้ว
ละโอชลง
ฮะ
โอละโอละ
พี่พี่คุณลุงบอ กว่า
You die you po mo.
พ่อแม่ของน้องซาไก
You die.
อยู่กับน้องก็อยู่ไงคุณลุงบอกว่าอยู่แต่เอออยู่เอาเหรอมึงเจ้า
โอละโอละโอละพูอควาชัวผู้ไอโอซุยเชียวซุยเกชเช 那个呢？
ลุง อ๋อ พี่พี่เข้าใจที่มาที่ไปของน้องละวันนี้เราได้รู้ความจริงละก็คือน้องซาไกไม่เคยบอกเรามาก่อนว่าน้องอยู่คนเดียวเพราะอะไรเพราะว่าครอบครัวน้องเป็นครอบครัวคนป่าจริงๆทุกคนนะอยู่ในป่าพ่อแม่น้องไม่สบายลุงเป็นโรคลุงรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นโรคไม่เกเกเกเฉยมึงจอ
จะชอบมันเกลืออยู่แล้ว
เป็นโรคป่าไข้ป่าแล้วก็ติดเชื้อทั้งคู่ทำให้น้องเหมือนต้องใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็เหมือนผูกพันกับพวกสัตว์ในป่ามากกว่าถามว่าน้องเคยเจอหน้าพ่อแม่ไหมเคยเจอแต่ว่าน้องน่าจะลืมไปแล้วเพราะว่าตอนเด็กทุกคนอายอแล้วเหรอเหรอ
แล้วเรามุพอ
มีแต่วิญญาณพ่อแม่น้องที่กำลังดูแลน้องอยู่คือคอยดูความปลอดภัยให้น้องทุกคน
有这不是有啥呢？咱们去狗给讲出呀，
นี่เหรอ
玻璃那，俺个我数这，你那么，这么小的呢？
อืม
我龙八，我发么的阿波，我破门呢？
อืม
哎呀。
พี่พี่คุณลุงรู้ได้ไงว่าน้องมีเพื่อนเป็นสัตว์แล้วก็น้องคอยปกป้องสัตว์ที่น้องดูแลอยู่เพื่อนน้องแล้วก็น้องคุณลุงบอกว่าน้องโดนพวกนายพรานหรือว่าพวกคนที่มาเดินป่าทำร้ายเนื่องจากน้องไปขัดขวางการลักพาตัวของสัตว์ต่างๆที่น้องป้องกันไว้ทุกคนพวกนายพรานต้องการจะเอาสัตว์ที่เลี้ยงที่ที่น้องเลี้ยงอ่ะน้องดูแลจากตัวน้องไปนะแต่ว่าน้องป้องกันน้องช่วยน้องก็เลยโดนทำร้ายแทนค
นีุ่ชุ
ณลุงรู้ทุกคน
นี่ขี้
อย่าคิดดิเอาโจเอาโจ
โอ้
เชื่อผมก็ภาษาเมภาษาเมมันน้องยังกลัวๆผมบอกน้องกลัวคุณลุงใจดีคุณลุงไม่ทำอะไรทุกคน
我听从从从从从从从那个听听听听听我从从从从从听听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 。หมอพี่น้องหมอสมัยชื่อแหละ
อืม อืม จะมาเก่าตัวกู อืม ร้องกู
เหรอ ถักของ ถักโอ้บ่มีสีหรอก ไม่โค
มาทำไมมาทำไมมาทำไม มาทำไม
Di pulang di pulang oh
เอาซื้อมาแขกซื้อที่อะไรกัน ไม่เคยเจอ
你要有，你去啷看。
เออเออทำเออเยอะ
张给他，哥哥，我没同意，这个。
คุณลุงบอกว่า น้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อถ้ารู้จักน้องดีนะน้องจะดื้อมาก ถ้าดูแลไม่ดีเอาน้องไม่อยู่นะคุณลุงบอก นี่ยังไม่ออกลายหรือเปล่าน้องอะ <laughs> มันโจ้ยโอ้พี่โอ้ใหญ่มันโจ้ เดี๋ยวพี่โอ้แม่ไม่ทราบอะไรละ คุณลุงแก
我装吧，我不啥也有，
ทำพิธี มันจนหมดไว้แล้ว ทุกคน
我有。
ลุงให้ผมถามน้องซาไกว่าอยากอยู่คุณลุงไหมเหมือนแบบเขาเหมือนเหมือนน้องต้นไม้แรกๆอ่ะ ผมเคยให้อยู่คุณลุงนะทุกคน ช่วงหนึ่ง นี่ ลุงบอกว่าลองถามน้องดูว่าน้องอยากอยู่คุณลุงไหมว่า ว่า
เนอะ
น้องโอสาแล้วมันจอยอ่ะ
โอ้ละ
น้องโอสาแล้ว
อ๋อสมโอ
นั่นสู้เจนใส่อยู่เลย
ยูนะโบ
ใจแล้วยาว
ใจเยอะ
โอ้ยพี่ น้องบอกว่าผมถามว่าน้องอยู่ไหม น้องบอกว่า น้องบอกว่าอยากอยู่พี่เพราะว่าน้องบอกว่าสัตว์เลี้ยงน้องพวกน้องอ่ะ หนีกระเจิงกันหมดแล้วเพราะว่ามีพวกอะไรมาบุกรุกพวกที่อยู่ของสัตว์อ่ะ
这个谈罢了，个破给我哭
อ๋อ
卡呃。
มีกับดักบอกว่าพวกเพื่อนน้องที่เป็นสัตว์ไม่กล้ากลับมาที่เดิมแล้วคือมีกับดงกับดักเนี่ยน้องเขารู้นะทุกคนนะ โอเคพี่ถ้าถ้าเขาว่ามันจนเนี่ยอยู่ไว้แล้วเนี่ย
โอ้ตัวละ
โอ้
จนมันดีโอโอเกิดนั่นเฉลิมอุ่นนะ
ดีแล้วไม่จบเลย
อ๋อทุกคนคุณลุงว่าจะพาน้องมาอยู่ที่คุณลุงที่เป็นน้ำตกทุกคน เหมือนให้น้องอยู่เป็นลูกศิษย์คุณลุงหรือเปล่าไม่เอาก็เก้นเนี่ยลูกศิษย์ไหม
มาโชว์อยู่ที่ละ
โอ้เขาช่วยคุณลุงได้ทีทุกคน
ก็ก็จะเพลก็
ว่าตอนดูป่าสบายเมื่อกี้คุณลุงทำพิธีว่าเอาของพวกความกลัวของน้องออกจากตัวทุกคนนะไล่ออกไม่ให้น้องมีความผวาในตัว
เยอะเงา
นี่ละ
ยี่ห้ออย่างมั้งโจยี่เราสมัยเชฟใส่เลย คนเหมือนน้องจะเริ่มดีขึ้นแล้วคุณลุงบอก โอเคพี่เท่ากับว่าตอนนี้คุณลุงผมอัปเดตให้พี่ฟังอีกครั้งหนึ่งคุณลุงอาการดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้น้อง ซาไก จะขออยู่คุณลุงต่อ โดยที่ คอยช่วยเหลือคุณลุง
ตั้งเอมัวเพล เรื่องรีไป
ไปติดคุณโจโอเค
บอกกูช่วยไหมล่ะบอกไหม บอกกูช่วยไหม อยู่แล้วก็มาโชว์เออนะมัวเพลซะเยอะๆนี่คือเนาะ
ว่านี่คือสัญญาณที่ น้องได้เจอทางแล้วคือพ่อแม่น้องรับรู้แล้ว
อืม
อืม เอามาสัมมาสัมมาสัมแม่เอามึงโจอ่ะเอามึงโจอยู่อ่ะ
มาตั้งเอนะมูนะพอใจ ไทยรีไว้กี่บ่ไหมบอกกูช่วยไหม
แต่ผมก็ไม่ทิ้งนะทุกคนนะผมก็ต้องคอยช่วยเหลือคุณลุงอีกทีนะ เพราะว่าน้องคนนี้ผมเอามาที่บ้านผมก่อนแล้วก็ตอนนี้
พี่น้องเอามีไว้อ่ะเดี๋ยวมันจะ เศร้าเอง
อ๋อ คุณลุงบอกว่าให้เราหาข้าวหาน้ำกินให้กินพอเดี๋ยวคุณลุงจะดูแลเรื่องทรงนิสัยเองทุกคนนะจัดการเรื่องความเป็นอยู่น้องเอง โอเคพี่ก็ดีเลยทุกคนเราจะได้สบายใจนะอยู่คุณลุงผมไม่กังวลนะคิดว่าคุณลุงเอาอยู่แน่ทุกคน อืม ผมได้สบายใจทุกคน มึงโจว่ามันนอนต้องยังมึงโจ
น้องส่งมาด้วย
เชื่อยูโรตัวนอนต้องชอบก็เว้ใช้ได้ นอนดิ โอเคพี่สบายใจละ นะทุกคนก็อัปเดตให้พี่รู้ว่าน้องกับลุงเลี้ยงผีดีขึ้น
một không ra sao sao
มาแล้วมึงโจเอาถี่การเฉย
Thì cái một không thôi một không tôi thông nó kiếm chú cho cô
อืม
thông này đó mà gì à
คุณลุงบ่นไปทีทุกคนน้องไปถอนต้นมะขามเล่นนะที่แม่ปลูกไว้ ฝังเม็ดมันไว้ น้องไม่รู้ <laughs> โอเคพี่ยังไงก็ ผมต้องคอยดูแลเหมือนเดิมคอยช่วยคุณลุงคนไม่ปล่อยให้คุณลุงแบบดูแลคนเดียวทุกคนนะ พี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็ตามที่ผมได้อธิบายไปว่าคุณลุงดีขึ้นแล้วก็น้องจะน้องน้องไม่ใช่ต้นไม้ติดปากของต้นไม้นะน้องซาไกก็ดีขึ้นแล้วก็ค่อนข้างจะมีความกลัวน้อยลง เริ่มพูดกับผม อ๋อคุณลุงบอกว่า กลับไปรีบใช้ชีวิตแล้วครับมึงจอ
ตัว
ให้น้องกลับไปกินข้าวกินปลาเรียบร้อยก่อนแล้วก็อยากให้ขึ้นมาหาคุณลุงอีกรอบนึงคุณลุงจะขอนั่งสมาธิแล้วก็ จะเอาน้องไปอยู่กับคุณลุงที่ น้ำตกทุกคนมันมันโจไทยนี่นี่อยู่เลย
โอ้ มันพอ
อะไร
เดี๋ยวแล้ว
นั่นมึงโจนั่นเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะโอ้ยโลเลย
อะไรอะ
โอ้ ของ
อ๋อ
สังกูอย่างข้าใช้กันนะใช้ใช้บอล
คุณลุงบอกว่าพ่อแม่น้องของสกายมายืนดูฝั่งนู้นทุกคนคุณลุงสัมผัสได้แต่ว่า
เฮ้ยมอ
ไม่สามารถเข้ามาเขตตรงนี้ของคุณลุงได้
这边那没开哟，谁给呢？ เดี๋ยวได้
อ๋อผมเข้าใจทุกคนคือพ่อแม่น้องคอยดูแลแบบห่างๆคอยแบบว่าอาจจะคอยเข้าฝันน้องเนี้ยมันโจน้องเจ้ามาเอาไม่มองเอามูเพอช่วยอะ
ไม่มอแล้ว
ฮะไม่มองเหรอ
อืม อ๋อหมูพอกุ้น
อ๋อน้องเคยฝันถึงพ่อแม่แต่ว่าไม่เคยเจอแบบว่า ซึ่งซึ่งหน้ามีเขาฝันมาบอกนั้นบอกดีให้น้องแบบเตรียมตัวหรือเปล่า แล้วมีภัยเข้ามาอย่างเงี้ยทุกคน โอเคพี่ผมขอพาน้องซาไกกลับไปกินข้าวกินปลาที่ บ้านพ่อแม่ก่อนนะทุกคนแล้วก็จะบอกพ่อแม่ว่าน้องซาไกจะไปอยู่คุณลุงเลี้ยงผีนะพ่อแม่จะไม่ต้องกังวลแล้วก็จะได้สบายใจที่มีคนช่วยดูแลทุกคน คว้าแกทักว่า
ถ้าแล้วมึงจบ
มันจะแย่เท่าเดี๋ยวเชี่ยมันจะ ชับลามันจะดับลือดับลือดับลือไอเอ่อคว้าชับลามันจะที
บ่มึงโจ
เออขอบคุณลุงลุงเออโอเคไปเดี๋ยวขอพาน้องซาไกไปทานข้าวทานปลาก่อนแล้วก็ไปว่าอีกที ไปมึงจะทานมึงจะอ่ะ ไปคว้าเย่ สมัยอ่ะมึงจะไปคว้าสมัยมึงจะอ่ะ
ทำไม
เอามาสมัยอ่ะไป
ทำไมเอ๋ยทำไมเอ๋
ไปขอพาน้องไปกินข้าวก่อน